ไข่เจียวสามฟอง ดี จ้ำน้ำตำบักหุ่ง ดู หน้าร้อนแล้วเรามีผักอีตู่กินแล้วนะ เราไป farmer market มาเนี่ย เป็นคนชอบกินแหนมไส้กรอก แต่ว่าไม่ค่อยกล้าซื้อกินอะ กลัวเขาใส่แบบ ใส่สี ใส่สารกันบูดจั่งซี้นะ ปลาแดกผสมเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน กลับมาพบกันกับนิ้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Isaan In America ค่ะ ได้ตำบักหุ่ง ไส้กรอกอีสาน แล้วก็ไข่เจียว ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ได้ผักอีตู่มาค่ะ วันนี้ได้ผักอีตู่มา ก็เลยคิดอยากสิกินตำบักหุ่งค่ะ ขอคุยอันจ้ำน้ำปลาแดกก่อนเลยนะ ใส่อีกระปูดองไปนำค่ะ น่ากินไหมเนี่ย คือจะกินตำบักหุ่งกับผักอีตู่ หน้าร้อนแล้วเรามีผักอีตู่กินแล้วนะ เราไป farmer market มาเนี่ย แซ่บ ไข่เจียวสามฟอง ดี จ้ำน้ำตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งซื้ออาซิบแดงนะคะ เพราะว่าบักพริกมันเป็นบักพริกสดแล้วก็เผ็ดมาก ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวตาย ไส้กรอกวุ้นเส้นทำเองนะคะเนี่ย ทำเองกินเอง เมื่อวานก็กินส้มตำกับผักอีตู่ มีให้กินแต่หน้าร้อน หน้าอื่นบ่เกิดเนาะ แนวผักเมืองร้อน ครับ อันนี้ไส้กรอกอีสานวุ้นเส้น ไม่ใส่สารกันบูดอะไรใดๆทั้งนั้น เฮ็ดขายอยู่อเมริกาค่ะ พี่น้องในอเมริกาอยากกินกะทักมาเด้อ ขายดีเฮ็ดนำก็บ่ทันค่ะพี่น้อง ไส้กรอกวุ้นเส้นกับไส้กรอกข้าว แนวเฮ็ดคนเดียวเนาะ แล้วก็ยากลูกยากเต้านำ มีหลายหน้าที่สนอกว่าประมาณนี้ล่ะ แต่ก็มักเฮ็ดขายแนวคนมักกินแหมพี่น้อง มักเฮ็ดของขาย ของกินน่ะนะ มีความสุข ปลาแดกผสมเอง นัวมากถึงน้ำจะไม่ดำนะ เพราะว่าปลาแดกที่เขาเจ้าต้มขายเขาเจ้าก็ใส่ คันบ่ใส่สีเพิ่นก็ใส่กาแฟหรือโอวัลติน ทำให้น้ำมันเข้มดำ แต่เฮาปรุงเองเฮาบ่ได้ใส่ สีไม่ดำแต่ว่านัว นัวลึกมาก นี่ก็แหนมหนังหมูค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองคือกันนะ เป็นคนชอบกินแหนมไส้กรอก แต่ว่าไม่ค่อยกล้าซื้อกินอะ กลัวเขาใส่แบบ ใส่สี ใส่สารกันบูดจั่งซี้นะ อร่อยมาก หอมคือส้มตำ ไอ้ผักอีตู่นี่ซื้อมากำละ 3 ดอลลาร์ค่ะพี่น้อง ประมาณ 100 บาทไทยเนาะ
งามมากเลย ซื้อมาสองกำ แล้วก็กะเพราแดงอีกกำหนึ่ง กะเพราแดงก็ไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะ มีแค่หน้าร้อน ชอบมากเลย ส้มตำกับไข่เจียวนี่ก็คือชนะเลิศแล้วนะ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกผสมเองต้มเอง ผักตาม หอมๆ ผักอีตู่ก็แซ่บ โดนๆ กินเทื่อเนาะ มันเลยแซ่บ ไข่เจียวแก้เผ็ดก่อนนะ อร่อย จงดูด จงดูด <laughs> จงดูดน้ำปลาแดกเข้าไป ฉ่ำ อร่อยมาก เติมน้ำเล็กน้อยกันเนาะ
แซ่บ เอาจะกินข้าวกับอีปูดองก่อนดอกนะ เดี๋ยวหากระดองก่อน เพราะว่าในกระดองมันอ่ะ ก็มีไอ้นี่ มีมันมาพี่น้อง จ้ำกระดองอีปูนะ แซ่บ ขออนุญาตไม่กินขานะฮะ เพราะว่ายำไม่แหลก นี่จ้ะ ปูดองของเรา ข้าวตาม ข้าวตาม แซ่บมาก แค่นี้ก็แซ่บแล้ว เมนูขนมจีนต้องเข้าแล้วเนี่ย เพราะว่ายังเหลืออีกตั้งกำใหญ่หนึ่ง ผักอีตู่ หั่นบ่อ่อมกับตำบักหุ่งหรือว่าขนมจีนเข้ากัน หอม เขาจะมีกลิ่นหอมแบบเฉพาะตัว ยิ่งแม่นแบบว่า ตัดมาจากต้นใหม่ๆเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลยเด้อผักอีตู่เนี่ย สมัยเป็นเด็กน้อย อีแม่ปลูกขาย โหระพามันตัดจนวิน มันแตกดีเนาะ หน้าฮ้อน บ้านเฮามันอากาศฮ้อน เพิ่นว่าปลูกเห็ดขายคือกัน เก็บแต่จนว่าวิน เห็ดมันออกดอก มันออกแล้วมันก็เฒ่าเลยเนาะ ต้องฟ้าวเก็บแบบว่า 1 วันเก็บสามรอบใช่ไหม ฟาร์มเห็ด <laughs> เก็บจนวิน ขายจนวิน กระดูก ไอ้กระดองอันเนี้ยแข็งๆ หน่อยนึง เอามีความแข็งนิดนึงตัวเนี้ย ตัวใหญ่ กินจนจะอิ่มเลย ต้องแซ่บอยู่ โอ้ ร่วง เป็นหยังยังเก็บเอา ปลาแดกนี่ผสมไว้กระปุกบักใหญ่หนึ่ง นัวมาก ข้าวเหนียวไข่เจียวจุ่มน้ำปลาแดก ดี ข้าวเหนียว กินบักหลายเลย แซ่บอ่ะ แซ่บไหมนะนาย ตำมันปูอ่ะ แซ่บ แซ่บมากจริงวันนี้ มันแห้ง อิ่มแล้ว พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ สวัสดีค่ะ